ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวย ขอให้มีเงินล้าน ขอให้คนดู YouTube เยอะๆ ขอให้ออก
ยังไงก็ขอเพื่อนๆช่วยคลิกไลค์ คลิกแชร์ คลิกติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับนี้เราก็มา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองนะ เป็นวัดประจำปีเกิดปีหนูนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
พี่หมู
ปีหนู ปีหมู ปีหนู อันนี้ เจอทีมงานครับ อันนี้สำหรับใครจะซื้อดอกไม้ก็ซื้อด้านหน้าได้นะครับเพราะ ด้านในไม่มีขายนะ ก็ถ้ามาที่ชุกชุมก็ต้องใส่หน้ากากไว้นะครับเพื่อป้องกันนะ อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุศรีจอมทองนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีหนูนะครับ อันนี้ก็ใครไปใครมาก็อย่าลืมนะ ก็มาสามารถมาร่วมทำบุญนะครับ เขียนชื่อ เข้าพระธาตุได้นะร่วมทำบุญได้ สามารถร่วมจารึกชื่อได้นะ ครั้งหนึ่งที่เคยมาสำหรับนักท่องเที่ยวที่มา ก็แนะนำนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระธาตุ องค์ด้านนอกครับด้านในก็จะเป็นพระธาตุองค์จริงอยู่ด้านในนะครับผม นี้ขึ้นไปก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ เอาละครับ นี่ครับก็สามารถเข้าไปไหว้ด้านในได้นะอันนี้เป็นพระธาตุองค์จริงเข้าไปได้ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิหารนะฮะวิหารเก่าแก่ของที่นี่นะ ก็มีความสวยงามอารามตานะครับผม มีความสวยงามนะ วิจิตรกรรมสวยงามจิตรกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละ เข้ามาด้านในนะ ก็ ตีระฆังสักหน่อย เสียงเพราะมากเลยครับ โอ้โหระฆังเสียงเพราะมาก อันนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุขององค์พระธาตุศรีจอมทองครับอยู่ด้านใน อันนี้ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นไม้หมดเลยครับไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะครับ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงกระด้างนะครับผม จะมีแค่ทางเหนือ
รูปนี้ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทองนะครับ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว เป็นพระเกจิอาจารย์นะ ด้านสายปฏิบัตินะครับ อันนี้ ที่เห็นนี่ครับ จริงๆเป็นเสาไม้นะ เสาไม้นี่ใหญ่มากเลย ไม่ใช่เสาปูนนะครับ เสาไม้หมดเลย แต่ว่ามันดูเหมือนเสาปูนเพราะว่าเขาเอา ยางรักครับ เขาทา น่าจะทาหลายชั้นอยู่ครับ เพราะยางรักมีสรรพคุณในการรัดเนื้อไม้ไม่ให้เนื้อไม้มันผุพังง่าย เดี๋ยวเรามาด้านหลังเนี่ย อันนี้จะเป็นธรรมะครับ สมัยก่อนนี่ เป็นเขาเรียกอะไรนะ แบบทางเหนือเวลาคนมาฟังธรรมเยอะๆนะ เขาจะ พระจะอยู่ด้านในครับ แล้วก็ด้านข้างจะปิดหมดเลย เพราะว่าเวลาถ้าปิดหมดเลยเนี่ย เวลาอธิบายเวลาพระสวดด้านในมันจะก้องกังวานออกมาครับ ไม่ต้องใช้ลำโพงไม่ต้องใช้เครื่องเสียง อันนี้เป็นธรรมะ ด้านหลังนี่จะเป็นที่ดังขึ้น
ก็ต้องเคลื่อนย้ายเลย ใหญ่เลย
อันนี้เป็นไม้สักหมดเลย เดี๋ยวเข้ามาด้านในครับ
เข้าได้
เข้ามาได้ครับ นี่จะเป็นพระธาตุ องค์จริงครับด้านใน ของเป็นแบบของล้านนา ก็คือด้านในจะกวงนะครับ ด้านในนี่จะกวงจะมี เนี่ยเขาจะเอาเกศาธาตุหรือสารีริกธาตุไว้ด้านในนะ ถ้าวันอะไรนะ ถ้าเป็นวันพระใหญ่หรือวันพิเศษเขาก็จะเอาสารีริกธาตุนี่ออกมาให้กับ
ชาวบ้านสักการะ
นี่ครับใช่ครับสักการะบูชา นี่เข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะฮะ ทั้งหมดนี่เป็นของแบบ ล้ำค่า อันนี้มาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ อันนี้จะเป็นชุดพระเงินทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี่เลย ตรงกลางนี่ก็จะเป็น ที่ใส่ สารีริกธาตุไว้สำหรับ ส่งน้ำพระธาตุครับ ก็จะมีเงินผสมทอง ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นทองคำหมด ทั้งหมดทั้งชุดเลยครับ พระพุทธรูปทองคำองค์กลางเนี่ยฮะก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ พระทองคำตาเพชรนะครับประดับเพชร ด้านใน
ลองดู
นี่ก็จะเป็นชุดเครื่องเงินทั้งหมดนะ ของแท้หมดเลยครับเนี่ยอันนี้
ว้าว
อันนี้ก็พระแก้วครับ พระแก้วสมัยก่อนนี่ เหตุผลที่เขาเก็บไว้เนี่ย เพราะว่ามันมีค่าครับสมัยก่อนนี่พระแก้วมีค่าเพราะว่าถ้าใครมีพระแก้วไว้ครอบครองนี่ถือว่าเป็นคนที่แบบ มีบุญบารมีมาก เพราะว่าการทำพระแก้วในสมัยก่อนมันไม่ได้ทำง่ายครับ มันทำยากไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรมากมายมันก็เลย พระแก้วก็เลยไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่แต่สมัยก่อนนี่มีค่ามาก อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นลืมบอกอันนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะฝั่งนั้น ช้อนทองที่เขาบอกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
เออ ของแท้
นี่ก็จะเป็นดาบทองครับดาบลูกทอง อันนี้ก็จะเป็นพระสมปรารถนาตาเพชรนะครับ
ของแท้
เป็นเงินผสมทองครับแล้วก็ประดับเพชรที่เป็นตาครับ
อ๋อนะ
ส่วนมากเขาจะ กราบไหว้กัน ขอพรกันนะครับก็เลย แล้วก็ได้ดังขอพรเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นพระสมปรารถนาตาเพชร อันนี้ก็จะเป็นพัดยศ ของครูบาทองครับสมัยก่อน ครูบาทองก็เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ เป็นครูบาทองนี่เป็นอะไรนะ ครูบาสายปฏิบัติ อย่างที่คนเหนือเขาเรียกว่าครูบานี่เพราะว่า มันจะมีหลายสายครับ
อ๋อ
ก็คือมีสายหนึ่งสายปฏิบัติสายพัฒนาแล้วก็สายกิจิอาจารย์ครับ แต่ส่วนมากจะนับถือสาย นักพัฒนาครับ พระปฏิบัติมากกว่าครับ อันนี้เดี๋ยว มาเอาน้ำ บ่อทิพย์หน่อยครับ อยู่ตรงนี้ นี่น้ำบ่อแก้วครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ น้ำพระพุทธมนต์น้ำ บ่อแก้วนะฮะบ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ล้างหน้าล้างมือหรือว่าจะเอาไปดื่มก็ได้นะครับดื่มกินได้นะ นี่จะเป็นน้ำบ่อทิพย์นะครับผม มันก็ขอสักหน่อยนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวย ขอให้มีเงินล้าน ขอให้คนดู YouTube เยอะๆขอได้ออก เอาละ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะ ได้บุญกันเรียบร้อยแล้วก็ ไปต่อครับไป
ยังไงก็ขอเพื่อนๆช่วยคลิกไลค์ คลิกแชร์ คลิกติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ